สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ ลงมา ไถนานะครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ดูนี่ครับ เอฟ ซี ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ เอฟ ซี โอ้ น้ำ ไม่ได้ดูดนะครับ เอฟ ซี น้ำฝนนะครับ ได้ ทุกแปลงเนาะนี่ ก็ถอนกล้าไปด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่ โน่น โอ้ยคึมคึมคึมฝนคึมฝนคึมฝนนะครับ เอฟ ซี เนาะไป ไปลงไปดูปั่นนาเนาะ สวนยาย ตรงโน้น ยกยอ เล็กนะครับ เอฟ ซี เนาะยกสะดุ้งบ้านผมเรียกว่าสะดุ้งเนาะ ยกยอเล็ก เสียงช่างพงไปครับลงไปดูกัน ว่า ช่างพงปั่น นาหรือยังไถเสร็จนะครับ เอฟ ซี เที่ยง ไถนา แล้วก็วันนี้ก็ ลงมาปั่นตรงนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะ ตรงที่ ยากที่สุด ที่นาแปลงนี้นี่ ยากกว่าเพื่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ มันโอ้ โอ้ย เหนียวเหนียวดีครับ เอฟ ซี ใส่รองเท้าบูท ถ้าไม่ใส่รองเท้าบูทนี่ ยากนะครับ เอฟ ซี เนาะ มันคึ้มโอ้ยโทรศัพท์ผมก็คึ้มไปด้วยเนาะ ครับก็ บรรยากาศแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ไถนาดำนา เอาพร้อมฝน ไม่งั้นก็ได้สูบน้ำใส่นะครับ เอฟ ซี เลยตัดสินใจ ดำนาไถนา พร้อมกับฝน อืม ยาย ยกสะดุ้ง ยกยอเล็กนะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ ดูครับดูดูดู ลงไหม ไม่ถูกนะครับ เอฟ ซี สงสัยไม่มีปลาเนาะ ได้แล้วสองตัวสามตัวนะครับ เอฟ ซี ปลาหมอ แล้วก็ปลา ปลาเสื่อม อ่ะ นี่ปั่นแล้วครับ เอฟ ซี โอ้ อ้าว ทำไมน้ำเยอะปีนี้ นาตรงแปลงนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ น้ำมันเยอะนะครับ เอฟ ซี เอาน้ำจากห้วย เข้าไป ช่วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าน้ำฝนนี้ไม่สงสัยจะไม่พอ เจ้าเจ้าเจ้า เอา นี่ครับเอาน้ำจาก ห้วยกระแสง เข้าตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ไหลเข้าไปเต็มเลยโอ้โห โอ้โห ทะเล ทะเลน้ำจืด ต้องเร่งรีบแบบนี้นะครับพี่ซีเนาะ ตรงนี้แปลงนี้ ถ้าไม่เอาแบบนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับ โอ้ น้ำเยอะปีนี้ ไปลุ้นลุ้น เอาดูยาย ดูยายยกยอนะครับพี่ซี
ต่อแพ้
โอ้ไม่ถูกนะครับโอ้โหได้ปลาหมอโอ้เดี๋ยวผมเอาไปปักเบ็ดนะครับพี่ซี
กล้าแล้วก็
ปักเบ็ด ยายเอาข้องใหญ่เกินไปหรือเปล่าครับพี่ซี ข้องใส่ปลาเนาะ
โบบอกบอก
นี่ปลาหมอนะครับพี่ซี โอ้ยน้ำกำลังจะลด ก็พอดีครับพี่ซี
ก็ร้องคือมันวายบอกบอกบอก
โอ้สงสัยปลาช่อนนะครับพี่ซีเนาะ บ้านผมเรียกว่าปลาข้อ
มีลงมา ลงมาก็
อ่ะมาดูกันครับ
ไป
บรรยากาศเนาะฝนก็ ทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับพี่ซี อ่ะ มาดูช่างพง ปั่นนา โอ้ ปีนี้ น้ำแปลงนี้นี่ครับสุดยอด เพราะว่าที่นาแปลงนี้นะครับมันมาปีที่แล้วครับพี่ซีเนาะ ได้ข้าวไม่เยอะนะครับพี่ซี เพราะว่า น้ำไม่มี แล้วก็ที่นาก็ไม่ไม่เสมอนะครับพี่ซีเนาะ ปีนี้นี่ มองดูแล้วยังไม่เสมอเท่าไหร่ครับพี่ซีมันยัง ต่ำด้านโน้นอยู่นะครับพี่ซีเนาะ น้ำเข้ามันจะไหลไปทางฝั่งโน้น อ่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น ปีหน้าจะได้ข้าวหรือเปล่าแปลงนี้นะครับพี่ซี ที่ดิน ดินแปลงนี้นะครับพี่ซี โคตรเหนียวเลยครับพี่ซีเนาะ มันเหนียวดินเหนียวนะครับพี่ซี มันเป็นคล้ายคล้ายกับว่าเป็นดิน มันปูนะครับพี่ซีเนาะ ถ้าข้าวเนี่ยเป็นข้าวนี่ครับพี่ซี สุดยอดเลย เม็ดก็ใหญ่ โอ้ มันไม่ใช่มันรอมหอมเนาะกว้างครับพี่ซี ไปแล้ว โอ้ยน้ำเข้ามาเยอะแล้วครับพี่ซีเนาะ เพราะว่าช่างพงเนาะ ทำเป็น ร่องน้ำเข้านะครับพี่ซี เอารถไถ เอารถไถนะครับพี่ซีเนาะ ดันออกไปนะครับพี่ซีใช้หางแล้วก็ใช้หางไถไถเข้าไป แล้วก็ดันออกนะครับพี่ซีเนาะดันออกไปใส่ห้วยเอาน้ำเข้านะครับพี่ซี มันจะ น้ำก็จะไหล โอ้ยน้ำเต็ม สุดยอดเลยเยอะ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 นะครับพี่ซี มาแล้วไปครับขึ้นไปดูด้านบนกัน มันเดินยากนะครับพี่ซีเนาะมันลื่น ต้องได้ใส่รองเท้าบูทนะครับพี่ซีใส่รองเท้า ดาวเทียมไม่ได้นะครับพี่ซีเนาะหรือว่าช้างดาวนะครับพี่ซี ถ้าใส่ง่ายนี่ใส่ก็ได้ถอดนะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงยาวเนาะแต่มันไม่ใหญ่นะครับพี่ซี โอ้ โหหญ้าเหลือง คือตากมองนะครับพี่ซี มันครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่ซีเนาะ ยายก็ไม่ยกยอสักทีนะครับพี่ซีเนาะ แช่น้ำทั้งวันนะครับพี่ซีเนาะ ยกยอ ไม่เหมือนอยู่แถวเขื่อนลำปาวเนาะถ้าเขื่อนลำปาวนี่ นั่งอยู่ในแพนะครับซีสบาย อันนี้ยกยอแบบนี้นี่ครับพี่ซี ยืนแช่น้ำเนาะ ถ้ากลัวก็กลัวอย่างเดียวครับพี่ซีปริง อ้าวเดี๋ยว แถวบ้านผมไม่มีปิงนะครับพี่ซีแถวนี้ แถวลำห้วยนี่ครับพี่ซี นี่ เห็นนะครับ น้องสาวแม่ก็ ยายอีกคนก็นั่งยืนตกปลาอยู่ยกยออยู่ตรงสระนะครับพี่ซีเนาะเอาปลาซิว ชอบกินปลาซิวนะครับยาย น้องสาวแม่นี่ ยายคนนี้เนี่ยชอบกินปลาซิวปลาเล็กแคลเซียมมันเยอะ นะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ